ฮัลโหล สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับ กับ stevemccommander นะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้มาอัปเดต mod เลกันนิดนึงนะครับ แบบว่า โอ้ย เออ ไม่ต้องไปสงสัยนะ ไอที่อยู่ข้างหน้านี่คืออะไรนะครับ ก็ อืม <laughs> เปล่า ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเสียงสูงด้วย อืม โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็เพิ่มได้มันนิดเดียวนะครับ ก็มี <coughs> เออ เสียงดังไม่ได้ มันดึกแล้ว คือมีแค่เออผง ผงเกลือ <coughs> อะไรวะ อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ มัน มันมะนาว พริก แล้วก็น้ำโค้ก แล้วก็ work in progress for world generator เออ ก็อีกนานนะ กว่าจะทำได้แบบ เอ้ย ทำได้นี่หว่า เฮ้ย ไม่ <laughs> โอเค ก็อันนี้ก็เป็นแบบพวกต้นพริกนะ กระตุกนิดนึงนะ เพราะมันแบบ โอ้ย ก็ดาวแบรี่นี่หว่า นะ เพราะ เพราะฉะนั้นจะพยายามอยู่นิ่งๆดีกว่า อืม ก็คือแบบว่าเป็นแบบสามารถเก็บผลมันได้นะครับ แล้วมันก็จะโตมันเองด้วย โดย โดยการสุ่ม เพราะฉะนั้นเราขอไม่เคลื่อนที่แล้วกัน ก็มีบล็อกเกลือด้วย อืม แล้วก็น้ำโค้ก ไหลไปไหนวะ แค่นี้นะครับ โอเค เลก็อัปเดตได้แค่นี้แหละ เออ นะ มัวติดติดแต่พวก อืม เนี่ย ก็นั่งเพิ่มอะไรหลายอย่างมาก็ไม่รู้ อืม อันนี้ก็เล original เออ stack เฮ้ย โอเค สั้นๆพอนะครับ ก็ อืม บางคนอยากเล่นละ มัน โอ้โห มัน มันนั่งทำ mod ปะ ยากนะเว้ย เออ เออ ไม่รู้อะ ก็ เออ มัน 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 มันไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไร แค่ ไม่มีอะไร แค่แท่งขนมบนดาวแค่นี้เอง โอเค บาย